อยู่แล้ว เหรียญมันเหลืออยู่ เอาทำไม่ได้
ให้หนูอีกหนึ่งอันได้ไหมอ่ะ พี่ให้หนูหนึ่ง่อัน
นี ใช่ อันนี้ให้หนูสิสีชมพู นี่สีฟ้าสีฟ้า อุ้ย ยังไม่หมดเวลาเร็วๆ เอาให้ได้เอาให้ได้ ตั้งใจตั้งใจ มันจะหมดเวลาคือเหลือศูนย์ ตั้งใจตั้งใจให้ตรง ยังไม่หมดเวลา หนูดูไปสิเวลามันหมดหรือยังเห็นไหม
เอาไหนดี
วันนี้ชาโชคดีมากเลยอ่ะ ว้า พี่ให้
ขอเหรียญหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูพี่ทำก่อน มันทำยากนิชานิชาหนูทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวรอพี่เนย่าแป๊บนึง
พี่เอาอันไหน
พี่เนย่าเลือกก่อนนะคะ อันที่มองง่ายข้างบนมองเห็นไหมล่ะ